เอาไปขึ้นมาก่อนเลย
สวัสดีค่ะ KNCraZy นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม อะไรวะ
ลง เอาถัง ลงไปข้างล่างเร็วเร็วช่วยกันช่วยกันเร็วช่วย
Garry's Mod
อันนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอขึ้นไปก่อนขอขึ้นไปก่อน
เออแอบไปแอบไป
เร็ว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 เออถังลงไปเอาถังลงไป เออเอาไป
เร็ว
เล่นสุดเกียร์เล่นสุดเกียร์
เทคนิคนี้มันสำหรับคุณปอน Channel เท่านั้น
ครับ ก็ไดโก้
นี่ถ้าฝังไม่บอกไม่เจอเนี่ย
เฮ้ยเราว่ามัน ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคนะครับผม
ถ้าฝัง เจอเนี่ย
เออน่าเจออยู่แล้วแหละ
อันนี้เทคนิค
อะไรอ่ะ
นี่เป็น
คือ
เอง
เรารู้
เทคนิคเกียน
ว่าอยู่ตรงไหน
เขากดถ่ายแป๊บนึง
ปอนอยู่ ผมใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่
ปิดก่อน
โอ๋ย โอ๋ย โอ๋ย
เร็วๆเขาจะเข้าแล้ว
เร็ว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 
ฉันรู้นะว่าเธออยู่
โกยโกยให้หมด
โอ้ยหมดโอ้ย
บาสอยู่ตรงนี้มานี่
ไหน
อยู่นี่ข้างนอก ใกล้ๆข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกเออใช่ข้างนอกข้างนอก
เนี่ย เอาเนี่ยออกไปให้หมด
เหรอ
เอา
มันอยู่ข้างบนอ่ะ
จะดีเหรอ
เออ เอาออกมาให้หมด
ไม่หมดหรอกให้ตายกันไม่หมด
ให้ตายก็ไม่หมดช่วยกันสองคน
อ้าย อ้าย
แม่งตกลงมาเรื่อยๆ
เอา
อะไรอ่ะ
ทำไมมันไม่หมดอ่ะ
ถ้ามายิงผมได้ผมยิงเลย
หมดไหมเนี่ย
ไม่หมดข้างบนนี้อีกเป็นชุดเป็นชุดหนึ่ง
เร็ว
ให้ตายเถอะโรบิ้ล
โอ
อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งเอาไปเลย
โอ้โห โอ้โห
ไปไป
ยอมเหอะ
อย่าเพิ่งยอมขึ้นมาก่อน
ชุดหนึ่งยังมีอีกไหมเนี่ย
เยอะ
ยัง
เยอะ
เยอะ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 อยู่
มีอีก
เฮ้ย
กูเหนื่อย กูนั่งรอ
ที่ นี่จะให้ดูปึ๊บ
โอ้ เฮ้ย
เหนื่อย
ตาม
นี่การ
แทนอ่ะ เหนื่อยอ่ะ
เขา เรียกว่าการเนียนนะฮะนี่เนียน
กันเนียน
แหลก
เนียนปลา คุณอยู่ไหนครับ
เราดูว่าอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเฮ้ยนายลงมามันรอดิ
แป๊บนึงนี่ไงดูให้ไงว่าอยู่ไหนอยู่หน้าประตู
น่าดูยากเลยนะ
กำลังโกยกันอยู่
โกยอยู่
ปิดประตูด้วย
ทำไมมันเอาไม่ออก เออ ออกแล้ว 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 มันใกล้ความจริงแล้วเว้ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ของจริงแล้วด้วย
ใกล้ความจริงแล้วเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยหนีดิครับพี่ปอน
ใกล้ความจริงแล้ว
ย้ำๆเลยกดย้ำ
โดนย้ำๆมันไม่บัก
ขึ้นได้เหรอ มันขึ้นไม่ได้ มันบั๊ก
โอ้โห
มันจะโยนซ้ำไปอีกขึ้นมา
เออ โกยมา เดี๋ยวกูวิ่งให้
มาเรื่อย
โกยมาโกยมาเรื่อยๆ
ๆมันมี
โกยมาเรื่อยๆ
อ่าโอ้โห
ๆโกยมาเรื่อยๆโกยมาเรื่อยๆหายก็โกยไปเรื่อย
โกยไปเลยโกยเลยโกยเลยโกยเลยขึ้นไม่ได้หรอกมันบักโกยเลย
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้จริงๆด้วยนะเนี่ย
ๆนะฮะ ขอดูแป๊บ
โกยหมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมด
โอเค
หมดยังอะ โอเค
แป๊บก็ปรับเดิมแล้วนะ
ใครบอกขึ้นไม่ได้
โดนหลอกเนี่ย
โดนหลอก
มันลงเงินไปหมดแล้วเชื่อดิ
ทำไมไม่ตายอ่ะ เฮ้ย
เอ้ยติด
เอาเหี้ยแม่งมันยิงต่อหน้าต่อตา
ไม่ตายเว้ย
ไหน
เฮ้ยไม่โดนเว้ย
หายไปไหนแล้วอ่ะ
พี่ผมตูเราเห็นไหมเห็นผมไหมมาดิ
มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย
เปิดประตูล่อเลยเหี้ย
เป็นถังน้ำมันก็แหละ
มาได้มาดิมาดิเออมาดินี่คือการปักของผมนะฮะโหดกว่า
อะไรวะ
คุณปอน
เห็นตรงนี้แวบๆอ่ะ
เปิดมาดิ เปิ
เปิด
ดเข้ามาเปิด
เปิดเดี๋ยวนี้นะเปิดเดี๋ยวนี้นะเปิดเดี๋ยวนี้นะ
ใคร
แต่ข้างนอกก็นี่ก็
อ่ะ
นี่เป็นการบักฆ่าตัวตายนะคือเขา
ฝันที่ฝันเขาไม่ได้นะ
เปิดเดี๋ยวนี้นะ
เปิดมาหาเราไม่ได้แล้วก็เปิดหาเขาไม่ได้
เปิดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่เปิดอะทำไม
ไม่เปิดใช่ไหม ไม่เปิดใช่ไหมไม่เปิดใช่ไหม
ไม่เปิด ยิง ยิงดิยิงบอมเลยยิงบอมให้ยิงให้ยิงให้ยิงบอม
บอมยิงบอมยิงบอมเลยถือปืนกลแล้วยิง
<laughs> ยิงบอมมาเลยยิงบอมมาเลยไม่กลัว
เขาไม่เปิดประตูรับเราทำไมดิ
ยิงบอมกดอ่ะ
ถือปืนกลแล้วขี้ขวา
บอมคืออะไรอ่ะ
หรือเป็นคนและขี้ขวา
เหรอ
ไม่รู้ทำไม่เป็นบาสทำ
ออม โอ้ยเจ็บจุงเบย โอ้ยจี
มีลูกเดียวเหรอ
มีลูกเดียวลูกเดียว
ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวลูก
โอ้ อ่าเนี่ย
งานงอกงาน
งานงอก
งอกแล้ว
วาย
งานใหญ่
ท่านจะบินไปตาย คุณบอล
ไว้บัก
ครับก็บอกแล้วไม่แอบผมแม่ไปเสียเวลาฟังถังทำไม
เอาอย่างน้อยขว้างถังก็ถ่วงเวลาได้นิดหนึ่งนะ
เออมันก็ถ่วงเวลาได้ดีเออยอมรับยอมรับแล้วก็ทำให้เราชนะ
อะไรวะ
ใช่ ตามจริงอะโยนถังแล้วเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วก็หนีไป <laughs> ออกไปข้างนอกก็ได้แต่ว่า
เออ แต่เอ้ยแต่ว่าถ้าโยนถังแล้วเราจะไปไงอะถามไม่กันเรา
ก็หมายถึงว่าโยนลงมานิดนึงอะแล้วก็
อืม
อ๋อ
โกยเอาโกยสักนิดหนึ่งแล้ว
เอาไงขวัญ
หึ
มึงนี่หัวแรงมาก
เอาไง
ก็มันชนะแล้วไม่ใช่หรอ
เออชนะแล้ว
เหรอ
เราก็ต้องเป็นฝ่ายซ่อนอย่าเพิ่งตีกูนะ
เฮ้ยผมรู้ว่าเขาจะทำอะไรผมรู้
เออเลยนะน่าจะเป็นถังเหมือนเราอะ
เออน่าจะถามกันเรา ทีนี้เอาไปเล่นกับเพื่อนนะฮะเป็นอะไรที่เกรียนมากนะครับลองไปเล่นแล้ววิธีของผมเนี่ยอย่าไปเล่นเลยครับมันจะทำอะไรมันจะทำให้เองเซ็งมากคือเราออกไปไหนไม่ได้คนอื่นเขามาหาเราไม่ได้นะครับ
แนะนำ สุด
เล่นถังเหอะเล่นถังของคุณบอลดีกว่า
เกียร เล่นถังดีกว่านะรับรอง
เล่นถังดีกว่าเออมันมีอะไรทำดีกว่าแม่งอยู่เฉยๆเหมือนผมอะ
มัน เฮ้ย ประตูเปิดรอเลยเอ้ยไม่ต้องไป
ไม่ใช่
เอา
แบบนี้แรงมาก คือแบบถ้าเราไม่เปิดประตูเข้าไปเราจะไม่รู้เราอยู่ข้างใน
เฮ้ย โต๊ะมันเละเดี๋ยว
1 บวก
โอ้
ข้างนอก
1น่ารักปะ2บวก
อะไรวะเนี่ย
สามปากสาม
2น่ารักปะ3บวก3น่า
ห้า
รู้แล้ว
รักปะน่ารักปะ 4บวก4น่ารักปะ
ไป
5น่ารักปะ
โอ้ย
ทำได้ไงอ่ะ
ไม่ทำไมทำอย่างนี้ครับโอ้โหยิงแรง
ทำไมทำกับผู้หญิงอย่างเงี้ยคะโหดร้ายอ่ะ
เออก็ตอนแรกต้อง เราก่อนครับนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมทำกับผู้หญิงอย่างเงี้ยคะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเราก็
เขาจะหาแล้วนะนับ3
อีกวิธีหนึ่ง เปลี่ยน
2 1 3 ม สอง
ยากเลย
สาม
เปิดตาสิ สาม
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
สอง หนึ่งเปิดตาสักที
ไปดิไปดิ ยืนตรงประตู <laughs> อันนี้แหละมันเปิดไม่ได้
ที่เนียนนี่เนียนตรงนี้เนียนตรงนี้เนียนตรงนี้เนียน
เอ้
เรารู้สึกด้อยอ่ะเลขารู้สึกว่าเขาเล่นเป็นไงเราเล่นไม่เป็นไง
ย
เออแล้วใครไอ้กดทีมผิดอะ
ใช่
เออเลขา
เป็น new playlist
นี่เป็นลีนะฮะ
เฮ้ย
ตาม
เออ
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู
เจ๋
หาบอล
ที่เดิม
่
ไม่เจอ
ปะเนี่ย
หาบอลไม่เจอ
หา
เมื่อกี้
หาโกไม่เจอเหมือนกัน
แป๊บๆครับเหมือนเจอส้นตีนใคร
ใส่รองเท้า
โอ้โห
สงสัย
บูทสีดำๆ
ใช่แล้วหน้าตาโรคจิตโรคจิตอะถือแฉก
เออถือนะ
นั่นไงนั่นไง
มีตามีตาดวงเดียวเหมือนมินเนี่ยนแล้วก็
ใช่เหมือนมิเนียน
ตรงไหนฟ้า
อยู่ตรงไหนอ่ะ
หาผมเจอให้20 กีบ แน่
หาตัวให้พัน
หาให้พันอะไรอะ
พันกี่
พันกีบ โอเคเราจะขออยู่คลิปกว่าเขาจะเจอเรานะ
พันกีบเลย พันกีบเลยเหรอ
ขอรอตัดคลิปเหมือนกันดีกว่ามัน
เออ
อ่ะ
เปลือง
ใช่
อ่ะอ่ะ
และยังคิดถึงเธอ
เออ
นะ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ชีวิต
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนว
ลมดีเลยสัตว์
ทำไมอารมณ์ดีกันเหลือเกินนะเนี่ย
ะ
ลมดีมากที่หลบได้ดี
ใช่สิ ใช่สิ
ให้ เสียไอ
เราว่าตามจริงเราน่าจะไปเกียนถังไว้ก่อนนะแล้วค่อยหาที่ซ่อน
ใช่ส
โอ้ยเหี้ยแม่งเสียเวลา
อาจจะเสียเวลาหน่อิย
มันเสียเวลาเกินไปนะแบบเกียนถังแล้วค่อยมาเป็นกล่องกระดาษอะไรข้างๆถังอย่างงี้
ก็น่าจะทันอยู่
ความ คิดดีเออน่าดีนะอย่างนั้นดี
เออแล้วก็เอาถังมาบังไว้ <laughs> ให้คนออกยากๆหน่อย
เออเอา ถังมาบังแล้ว
ไปรษณีย์เยอะจริงๆ
คนมันก็จะมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ต้องให้คนเอาไปซ่อนอะไรให้คนหนึ่งออกอยู่ข้างนอก
อะไรวะ
ว่าเราค่อยใช้ทีหลังแล้วกันเพราะคนมันฟังู
ล
เอ้ยเราเห็นท่านแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามา
เออ
โอ้ยชิบหายแล้วเกือบตายเกือบตาย พี่วิ่งผ่านหน้าผมอ่ะ อีกแล้วพี่ขวาวิ่งผ่านหน้าผมอ่ะ
อะ
วิ่งผ่าน
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยเราเนียนมากเกินไปเปล่าวะเนี่ย
เรียนมากเลยนะผมเป็นแก้วครับผมบอกให้ละครับ
เป็นแก้วเหรอแก้วอยู่ตรงไหน
อ่ะ อ่ะเป็นขวดอ่ะเป็นขวดอ่ะ
ไอ้บอก
ขวดอยู่ตรงไหน
ขวดเออเป็นขวดเดิมเป็นขวด
เป็นครวย
นะ
เฮ้ยพูดไม่เพราะ
เอ้ย
เด็กดูเยอะ
ไม่พอเนี่ย
กินกัน
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเซ็นเซอร์ค่ะเป็นขวดค่ะ
เฮ้ย
18 บวก
แบบบอก
18 บวกด้วยนะคะใส่คลิปไปด้วยโอ๊ย
มันเจ้าหัดพูดเออ เอ้ยเดียว
เด็กๆนะคะไปแคสก็อย่าไปพูดคำหยาบนะคะไม่ดีไม่ดีค่ะเด็กค่ะ
พูด ครับก็ผมเห็นขวดวิ่งได้เมื่อกี้
เฮ้ยเด็ก
คุณปอนครับ
มีเด็กอยู่แถวนี้
ขวดวิ่งได้ครับ
<laughs> คุณเห็นขวดใช่ไหมครับ
ผมมีขวดเมื่อกี้แบบพี่ขวัญหายใจคุณวิ่งออกไปจากหลังควัน
ทำไมคุณทำอย่างนี้กับ KNCrazy อะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นเทคนิค
ไหนอ่ะ
คุณจะหลบเก่งไปไหนคะเนี่ยฮะหาไม่เจออะ
ไอ้เกลียดกู <laughs> ดีใจจุงเลย
เฮ้ยมันบั๊กเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเหลืออยู่20แล้วจะตายแล้วเนี่ย
ไม่แบบ
เฮ้ยมันบั๊กมันบั๊กอ้าวชิบหายแล้ว
ผมเป็นคนเด็ก
<laughs> ต้องยืนนิ่งๆแล้วทีนี้
อ้าวกรรม
อ้าว ออกมาทำไมข้างนอกอะออกมาทำไม
ยืนนิ่ง
อืม
<laughs> ออกมาทำไม ออกมาทำไมครับข้างนอกอะออกมาทำไมครับ
บอกฉันที เธออยู่ตรงไหน
คุณออกมาข้างนอกสองคนแล้วครับ
บอกฉัน
เข้าไปใน
ออกมาคนโอ้ว่าจะออกไปข้างนอกซะหน่อยเสียดาย
ที เธออยู่ที่ไหน
เอาเอ้ยเข้ามาข้างในเอาออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยเอายังไงกันแน่
ฉัน
เฮ้ยเหี้ยติดบั๊กมันกูละชิบหาย
อยากรู้
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเขาไม่เห็น
ว่าเธอ
เอ้ยเขาไม่เห็นผมเหมือนกันเอ้าวิ่งผ่านหน้าไปเลย
เอา
ชิบหาย
ฮะ หน้าใครเนี่ย
บาสข้างนอกชัวร์ป้าบ
เฮ้ย เมื่อกี้เขายืนหันหลังให้เลยอะมองไม่เห็นจริงเหรอ
พี่ เห็น เออมองไม่เห็นผมจริงอ่ะโอ้โหรองเท้าบูทปืนคือผู้คนไล่
โอ้โห เอามาสองคนเลยนี่เอา
เอามาสามมาสองมาสองมาสองให้สอง
อะไร อ่ะ
กูว่ามันเป็นประตู
<laughs> ประตูมันพร้อมไม่ได้ครับ
ฮะ
อะไรอ
ประตูมัน กูไม่สามารถเข้าไปได้ครับ
พอดีว่าใช้กระสุนเปลืองไปหน่อยค่ะหมดแล้วเลือดหมด
เออ
ขอฝากหน้าที่นี้คุณบาสต่อด้วยนะคะ
เฮ้ยไม่เห็นจริงเหรอ
อะไรอ่ะอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เห็นจริงเหรอมันบั๊กมันไปไม่ได้
ไม่
ไม่เห็น
อะตรงถังขยะอะบอกแล้วจบ
เห็น
เฮ้ยผมอยู่นี่ครับผมอยู่เห็นยัง
ถังขยะก็มีแต่ถังอ่ะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไอ้เหี้ยคาได้ไงวะไม่จบแล้วเลยเนี่ย
เฮ้ยมันค้างอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยชนะโว้ย
ไม่ชนะไม่ได้ชนะเมื่อกี้แพ้แล้ว
เงิบ
ฝันมาฝัน
แพ้คือ
ไหนไปไหน
อ่า
ไหนล่ะอุ้ย
เออเออ
ดูอย่างนี้มันยากอ่ะ
ไม่ค่อยมีโอกาสทีมพี่ขวัญเลยแม่น่าจะได้
ก็มาดิคะ
มาไม่ได้ไงอยู่ทีมคุณบอลครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีด้วย
แต่ทีมนี้แม่งเกรียนจริง
เออเกรียนจริงจริงอะไม่เมื่อกี้เปิดประตูไปไม่
ถังลงไปยังไง
มัน
ไอ้ปอนมันวิ่งหลังพี่ขวัญมาเลยเป็นแก้ว
มันบั๊ก
โคตรไวอะเห็นป่ะเห็นป่ะเปิดประตูปุ๊บวิ่งวิ่ง
วิ่งผ่าน โคตรไปเห็นอยู่ก็
เห็นเห็นเห็น
อยู่ห้องน้ำอ่ะกูเห็นวิ่ง
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูอยู่ห้องน้ำแม่งกูเห็นแม่งวิ่งมันผ่านเลยอ่ะ
วิ่งโคตรเร็วอะ
เออแม่ง แล้วนี่แบบวิ่งเร็วจังเลยใครเป็นรถแม่งไม่มี
ฝันไปไหนเนี่ย
เออซ่อนแล้ว
เก็บลูนได้
เกียร์ถังแล้วเกียร์ถังแล้ว
เกรียนถังเลยไปมาโยนมาข้างนอกโยนมาข้างนอกเดี๋ยว
<laughs> มาไวเลยปะ โอ้ใจเย็นดิ
มึงปิดประตูหาพี่มึงเหรอ
สิ่งที่ฉันทำ
เออครับช่วยกันช่วยกันออกช่วยกันออก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบ
เฮ้ยลบเร็วอะไรเรา
เฮ้ย ติดอยู่คุณจะไปวิ่งสายทำไมเราโอ้ มึงเสียเวลามึงเสียเวลา
โอ้ยเมื่อกี้มัน เฮ้ยโยนไปนะโยนไปทางด้านขวาโยนไปทางด้านขวาไปกองไว้ด้านขวา
เออ ช่วยกัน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 
อย่าปิดประตูสิ
ไอ้เหี้ยตาปิดประตู
ไอสัตว์ถัง
เฮ้ย
ไอสัตว์ทั้งกรรม โหดร้ายเด็กดูเยอะนะคะอย่าพูดคำหยาบค่ะ
ครับ I'm sorry
เฮ้ย
เจอแล้วแน่เลย
เอื้อ ตาย
นั่นไงแล้วต่อไปเขาก็ต้องมาตามหาฉัน